สนทช.ค่ะก็เดินหน้านะคะในการทำแพลตฟอร์มรู้รับปรับตัวภัยพิบัติด้านน้ำค่ะสนทช.บูรณาการหน่วยงานด้านน้ำสถาบันการศึกษาและองค์กรระดับประเทศเดินหน้าในการจัดทำแพลตฟอร์มรู้รับปรับตัวจากภัยพิบัติด้านน้ำค่ะ ที่โรงแรมอมรีกรุงเทพนายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสนทช.เป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการจัดทำแพลตฟอร์มรู้รับปรับตัวจากภัยพิบัติด้านน้ำในประเทศไทยโดยมีนายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีกรมชลประทานผู้แทนจากต่างประเทศผู้แทนจากกรมและผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเข้าร่วมประชุมโดยรองเลขาธิการสนทช.กล่าวว่าสนทช.ได้ร่วมเป็นคณะผู้แทนประเทศไทยในคณะทำงานด้านอุทกวิทยาร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมชลประทานซึ่งเป็นคณะทำงานด้านที่ 2 ใน 4 ด้านภายใต้คณะกรรมการไต้ฝุ่นที่ประกอบไปด้วย 14 ประเทศสมาชิกเพื่อจัดการความเสี่ยงและภัยจากน้ำจากประเทศญี่ปุ่นโดยได้เริ่มดำเนินการคิกออฟโครงการจัดทำแพลตฟอร์มรู้รับปรับตัวจากภัยพิบัติด้านน้ำในประเทศไทยเมื่อเดือนมีนาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งประกอบด้วยการคาดการณ์ประเมินความเสี่ยงแจ้งเตือนจนถึงการสร้างความตระหนักรู้ให้แก่หน่วยงานปฏิบัติด้านการรับมือและประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการน้ำและร่วมเป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศให้มีประสิทธิภาพ
การจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้หน่วยงานด้านน้ำสถาบันการศึกษา และผู้เชี่ยวชาญต่างๆของประเทศไทย และประเทศญี่ปุ่น ได้ร่วมแบ่งปันข้อมูลแนวทางการดำเนินงาน ซึ่งจะนำไปสู่แพลตฟอร์มการรู้รับปรับตัวจากภัยพิบัติด้านน้ำของประเทศไทย ที่มีความสมบูรณ์ และพร้อมใช้งาน เพื่อพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนปีนี้ได้อย่างทันท่วงทีดังนั้นการมีแพลตฟอร์มหรือช่องทางในการแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นระบบและเข้าถึงง่ายจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับหน่วยงานราชการและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแจ้งเตือนภัยให้สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างทั่วถึงและทันต่อสถานการณ์